ประเทศเกาหลีเหนือกำลังเจอเผชิญกับปัญหาขาดแคลนอาหารอย่างหนัก วิกฤตครั้งนี้อาจรุนแรงถึงขั้นเป็นเหตุให้ไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจและผู้คนก็ล้มตายจากสภาวะอันยากลำบากกว่าล้านคน โดยผู้นำสูงสุดคิมจองอึนได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาขาดแคลนอาหารในการประชุมบรรดาผู้นำในระดับสูงว่าสภาวะการขาดแคลนอาหารของประชาชนชาวเกาหลีเหนือกำลังอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดเนื่องจากภาคเกษตรกรรมที่ล้มเหลว เนื่องจากน้ำท่วมและก็มีไต้ฝุ่นที่โหมกระหน่ำเข้ามายังเกาหลีเหนือเมื่อปีที่แล้ว โดยสื่อ เอ็น เค News ซึ่งเป็นสื่อจากเกาหลีใต้ได้รายงานว่าค่าอาหารในเกาหลีเหนือได้ปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์โดยกล้วย หนึ่ง กิโลกรัมอาจมีราคาสูงถึง สี่สิบห้า ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นอกจากนี้เกาหลีเหนือจำเป็นจะต้องปิดพรมแดนที่ติดกับประเทศจีนเพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้ระบบสมดุลการค้าของทั้งสองประเทศต้องหยุดชะงักลง รวมทั้งยังถูกคว่ำบาตรจากโลกภายนอก สืบเนื่องจากที่เกาหลีเหนือยังคงพยายามที่จะดำเนินโครงการนิวเคลียร์ต่อไปโดยไม่สนใจจากการต่อต้านจากนานาชาติ โดยล่าสุดนั้นองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ เอฟ เอ โอ ได้ออกมาเผยว่าธัญพืชที่เหลือก็มีอยู่แค่ แปดแสนหกหมื่น ตัน หรือเพียงพอที่จะใช้ในประเทศอีกแค่เพียง สอง เดือนเท่านั้น ลินายูน ซึ่งเป็นนักวิจัยจาก Human Rights Watch ได้เผยว่าตอนนี้ในเกาหลีเหนือมีขอทานได้เพิ่มมากขึ้น และก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในแถบชายแดนเริ่มที่จะล้มตายมากขึ้นจากการขาดแคลนอาหารของพวกเขา ซึ่งไม่มีแม้แต่ซึ่งไม่มีแม้แต่สบู่หรือแบตเตอรี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้นำสูงสุดคิมจองอึนได้ออกมาเตือนประชาชนแนะให้กักตุนอาหารเพื่อเตรียมพร้อมกับวิกฤตการขาดแคลนอาหาร หรือ Arduous March ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ฆ่าชีวิตประชาชนไปกว่า สามจุดห้า ล้านคน และเขาก็ได้บอกว่าผมตัดสินใจให้พรรคแรงงานแห่งเกาหลีในทุกระดับรวมทั้งคณะกรรมการกลางและเลขาธิการของทั้งพรรคจงทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะแก้ปัญหาขาดแคลนนี้ให้มันดีขึ้นเพื่อ